สวัสดีค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็จะเป็นตอนที่สองนะคะที่เรานะคะจะไม่มีช้อยให้เลือกตอบอีกต่อไปแล้ว แต่เราจะต้องคิดและเขียนคำตอบลงไปเองค่ะ อย่างแรกเลยก็คืออย่าลืมที่จะเขียนชื่อนามสกุล โรงเรียน ห้องสอบ และก็เลขที่นั่งสอบให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าข้อสอบส่วนนี้เนี่ยคุณครูเขาจะต้องนำไป ดูคำตอบของเราแล้วก็ไปฝนคะแนนให้เราอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเขียนให้อ่านออกและให้คุณครูเขา ตรวจให้ถูกด้วยนะคะ อย่าทำไปเรื่อยนะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ ผิดแน่นอนเลยนะคะ ไปดูกันที่ข้อ ยี่สิบเจ็ด เลยนะคะ ลุงแดงมีไข่เค็ม หนึ่งร้อยแปดสิบ ฟอง บรรจุใส่กล่องกล่องละหกฟองนำไปขายกล่องละ สามสิบห้า บาท จากข้อมูลลุงแดงจะขายไข่เค็ม ถ้าขายหมดเลยเนี่ยจะได้เงินกี่บาทนะคะ เรามาทีละขั้นตอนเลย ตอนแรกลุงเนี่ยมีไข่เค็มอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ฟอง บรรจุใส่กล่อง กล่องละหกฟอง แสดงว่าจะต้องแบ่งเท่าๆกัน การแบ่งเท่าๆกันแบบนี้เขาเรียกว่าการอะไรเอ่ย บวกลบคูณหรือว่าหาร ถูกต้องการหารค่ะ เราก็นำเลข หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยไปหารกับ หก เลยค่ะ อ่า ถ้าใครไม่ถนัดหารแบบแนวนอนนะคะ จะแอบหารแบบแนวตั้งแบบครูฟ้าก็ได้ ครูฟ้าจะแอบคิดตรงนี้ อันนี้แอบนะเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วย หก นะคะ อ่า หก อะไรได้หนึ่งไม่มีใส่ศูนย์ ดึงหนึ่งลงมาก่อนยังไม่ได้ใช้ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบ แปด นะคะ ลบกันเหลือศูนย์ ช่องนี้เป็นศูนย์ ตรงนี้ก็ต้องเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วยหก ครูฟ้าก็เลยได้ สามสิบ ตอบเลยได้ไหม ยังไม่ได้ค่ะ จะต้องนำไปขายกล่องละ สามสิบห้า บาทอีก อันนี้ได้เป็นกล่องแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ กล่อง ทีนี้นำไปขายนะคะ ขายได้กล่องละ สามสิบห้า บาท เราขายทุกกล่องเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็นำไปคูณได้เลย สามสิบ คูณ สามสิบห้า เราถึงจะได้คำตอบนะคะ เอาไปแอบคิดฝั่งนี้ดีกว่า สามสิบ คูณกับ สามสิบห้า นะคะ ทีนี้คูณกัน ห้า คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ ห้า คูณ สาม ได้ สิบห้า ต่อไปหลักสิบ ตรงหลักหน่วยก็ใส่ศูนย์ทิ้งไว้ สาม คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ สาม สาม เก้า บวกกัน ได้ ศูนย์ ห้า สิบ นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นั่นเอง หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ราคาเราก็ต้องใส่เป็นบาทนะคะ เพราะฉะนั้น ตอบเราก็จะตอบได้ว่า หนึ่งพัน ห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าใครตอบได้ตามนี้ถูกต้องไปเลย หรือใครจะเขียนเป็นเลขไทยก็ได้นะคะ เป็นคำอ่านก็ได้เหมือนกันนะคะ ถูกเหมือนกัน โอเคไหม โอเค ถ้าโอเคแล้วก็ไปข้อ ยี่สิบแปด กันเลยค่ะ ข้อ ยี่สิบแปด นะคะ ไปดูโจทย์ถามก่อนละกัน โจทย์เขาถามว่าอาร์มซื้อเสื้อหนึ่งตัว ฟิว และหมวกหนึ่งใบ ฟิว โดยจ่ายเงินตามภาพจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่นะคะ เรามาดูว่าเขาจะซื้อทั้งเสื้อและก็หมวกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาราคาสองอย่างเนี้ยมารวมกันก่อน เราถึงจะรู้ว่าเขาจะต้องใช้ใช้เงินซื้อของไปเท่าไหร่ ก็คือ สองร้อยแปดสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยสามสิบ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ แปดบวกสามได้ สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม บวกอีกหนึ่งเป็น สี่ แสดงว่าเขาต้อง ตอนนี้เขาจะซื้อของ ในราคา สี่ร้อยสิบ บาท แล้วมาดูกันว่าเขาจ่ายเงินไปเท่าไหร่ แบงค์หนึ่งร้อยสามใบ หนึ่งร้อย สองร้อย ก็มีเงิน สามร้อย บาท บวกกับแบงค์ห้าสิบอีกสามใบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ บาท แสดงว่าตอนนี้เขามีเงินที่จะจ่ายร้านค้าทั้งหมด สามร้อยบวกหนึ่งร้อยห้าสิบ ได้เป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นมาดูฝั่งนี้นะคะ มีเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซื้อของก็คือซื้อเสื้อกับหมวกไป สี่ร้อยสิบ บาท จะได้รับเงินทอนกี่บาท ลบกันจ้า ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ สี่ลบสี่เหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้เงินทอนทั้งหมด สี่สิบ บาท ข้อนี้ก็จะต้องตอบว่า สี่สิบ บาท แค่นี้เอง ถูกต้องไปเลย ยากไหมคะ ครูฟ้าว่าไม่ยากนะ โอเค จบไปแล้วสองข้อ ต่อไปข้อ ยี่สิบเก้า ค่ะทุกคน ข้อ ยี่สิบเก้า นะคะ อ่านโจทย์กัน จากข้อมูลแม่เหลือเนื้อไก่อยู่กี่กรัมนะคะ แม่ไก่ แม่ไม่ใช่แม่ไก่ แม่มีเนื้อไก่ สามกิโลกรัม ห้าขีด นำไปทอด สองกิโลกรัม และทำแกงเขียวหวาน หกร้อยกรัม แม่จะเหลือเนื้อไก่อยู่กี่กรัม ไปดูข้อมูลที่เราต้องรู้กันก่อน สิ่งที่ต้องรู้ นั่นก็คือการเปลี่ยนหน่วยกิโลกรัม กรัม และก็ขีดนะคะ ทีนี้ข้อที่หนึ่งเลย หนึ่งกิโลกรัม เท่ากับสิบขีด จำได้ไหมคะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม แล้วถ้าเทียบขีดขีดกับกรัมล่ะก็คือ หนึ่งขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมอ่ะตรงนี้ครูฟ้าใส่ศูนย์น้อยไปตัวหนึ่ง โอเคไหมคะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด และหนึ่งกิโลกรัมก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมเช่นกัน แล้วขีดกับกรัมก็คือ หนึ่งขีดมี หนึ่งร้อย กรัม เพราะฉะนั้น สิบขีดก็มี หนึ่งพัน กรัม ซึ่งก็เท่ากับ หนึ่งกิโลกรัม โอเคไหมคะ โอเคนะ ทีนี้เพื่อจะไม่ให้งง คำถามเขาถามเป็นกรัม เพราะฉะนั้นเราจะต้องแปลงเจ้าขีดนี้ให้กลายเป็นกรัม ครูบอกว่า หนึ่งขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม เพราะฉะนั้น ห้าขีดตรงนี้ก็จะต้องเท่ากับ ห้าร้อย กรัม โอเคไหมคะ อ่ะ เราไปตั้งต้นกัน แม่มีเนื้อไก่ สาม กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม แม่นำไปทอด แปลว่ายังไง ก็ต้องลดลงก็นำไปลบกับ สอง กิโลกรัม ไม่มีกรัมก็ต้องเป็น ศูนย์ กรัม ลบกันเหลือ สามลบสอง เหลือ หนึ่ง กิโลกรัม กับอีก ห้าร้อย กรัม อันนี้คือแม่นำไปทอดเสร็จแล้วนะ ต่อไปนำไปทำแกงเขียวหวานอีก หกร้อย กรัม ก็นำไปลบกับอีก หกร้อย กรัม อ่ะ ทีนี้ดู ห้าร้อย มันลบ หกร้อย ได้ไหมจ๊ะหนู ไม่ได้นะจ๊ะ มันก็ต้องไปยืม หนึ่ง กิโลกรัม เฮ้ย หนึ่ง กิโลกรัมยืมหน่อย หนึ่ง ก็เหลือ ศูนย์ หนึ่ง กิโลกรัม มาแปลงเป็นกรัม อยู่ๆจะให้มัน หนึ่ง กรัมได้ไหม ไม่ได้ มันจะต้อง หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัมคะ หนึ่งพัน กรัม ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันก็จะได้มาอีก หนึ่งพัน กรัม บวกอีกของเดิมอีก ห้าร้อย ก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ทีนี้ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ลบ หกร้อย ได้หรือยัง ลบได้แล้วนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ลบ หกร้อย กรัม ก็จะเหลืออยู่ เก้าร้อย กรัมครับผม เพราะฉะนั้น จากที่แม่มีไก่เท่านี้ นำไปทอด ลบออกไปเท่านี้ นำไปทำแกงอีกเท่านี้ ถูกไหม นี่นำไปทำแกงตรงนี้ เพราะฉะนั้นแม่ก็จะเหลือ เก้าร้อย กรัม ข้อนี้ก็เลยตอบว่า ตอบว่าอะไรจ๊ะ ตอบว่า เก้าร้อย กรัมค่ะ ถูกต้อง โอเค จบได้ตามนี้ถูกต้องนะครับ และแล้วเราก็มาถึงข้อสุดท้ายของเรากันค่ะ นั่นก็คือการที่เราจะต้องแสดงวิธีทำอย่างละเอียด เพราะอะไร เพราะว่าบวกลบคูณหารหนึ่งจุดก็เป็นหนึ่งคะแนนได้ หนึ่งคะแนนครึ่งคะแนน ใส่หน่วยก็เป็นหนึ่งคะแนนได้ ครึ่งคะแนนได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนให้มันครบครบนะคะ โอเคไหม เขียนให้ได้เยอะที่สุดนะคะ อ่ะ วิธีทำนะคะ เราก็ต้องอ่านมาจากโจทย์เนาะ กลุ่มแม่บ้านร่วมมือกันทำหน้ากากผ้าได้วันละสามร้อยห้าสิบชิ้น เมื่อทำหน้ากากได้เก้าวัน มีการสั่งเพิ่มขึ้นอีก สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ชิ้น กลุ่มแม่บ้านจะต้องทำหน้ากากผ้ารวมกันได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ เราจะต้องเขียนให้หมดนะ เพราะฉะนั้นบรรทัดแรกเราควรจะเขียนว่าอะไรอ่ะลองบอกมาก่อนว่าจะถูกไหมอ่ะโอเค ถ้าจะเขียนเต็มๆ เราสามารถเขียนได้ว่า กลุ่มแม่บ้านร่วมมือกันทำหน้ากากผ้าได้วันละสามร้อยห้าสิบชิ้น แต่มันยาวไปอ่ะ ย่อได้ไหม ย่อได้ แต่ต้องได้ใจความ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่สำคัญ กลุ่มแม่บ้านอ่ะถ้าสมมุติครูฟ้าลองดูอ่ะอันนี้ภาษาไทยนิดนึงนะ กลุ่มแม่บ้านร่วมกันร่วมมือกันทำหน้ากากผ้าได้วันละเท่านี้ชิ้น ถ้าครูฟ้าตัดคำว่า นี่ตัดเนี่ยเหลือกลุ่มแม่บ้านสามร้อยห้าสิบชิ้น รู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องอ่ะกลุ่มแม่บ้านร่วมมือกันสามร้อยห้าสิบชิ้น รู้เรื่องไหมคะ ก็ไม่รู้เรื่อง ถ้าตัดข้างหน้าออกล่ะ กลุ่มแม่บ้านร่วมมือกันนี่เอาออก เหลือทำหน้ากากผ้าได้วันละสามร้อยห้าสิบชิ้น รู้เรื่องไหมคะ รู้เรื่อง หลักๆก็คือเขาทำหน้ากากผ้า เพราะฉะนั้นเขียนแค่ตรงที่สำคัญก็พอนะคะทำหน้ากากผ้าได้วันละสามร้อยห้าสิบชิ้น หน่วยเหนื่อยอะไรใส่ให้ครบนะคะ อย่าเขียนแค่สามร้อยห้าสิบเฉยๆ ไม่เอาชิ้นมา ไม่ได้นะลูก เป็นคะแนนนะ โอเคปะ อืม ต่อไปบรรทัดที่สอง ทำหน้ากากผ้ามาได้เก้าวัน ก็คือเขียนไปเลยว่าทำหน้ากากผ้าได้เก้าวันก็ได้ หรือว่าใช้เวลาทำหน้ากากได้เก้าวันก็ได้นะคะ ให้มันได้ใจความ ให้มันรู้ว่าคืออะไร ทำหน้ากากมาได้เก้าวัน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปต่อ เราสรุปใจความแค่นี้ก่อน เอาทีละท่อน ทำหน้ากากผ้าวันละสามร้อยห้าสิบชิ้น เขาทำได้เก้าวัน แสดงว่าเขาจะ จะ จะได้หน้ากากผ้า เท่าไหร่คะ เราก็ต้องรู้ว่าต้องเอาสองตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ กับเลขเก้าเนี่ยมาทำอะไรกัน อ่ะ จำนวนวัน ได้วันละ สามร้อยห้าสิบ วันต่อมาก็ สามร้อยห้าสิบ วันต่อมาก็ สามร้อยห้าสิบ เขาเรียกว่าการบวกที่เท่าเท่ากันทั้งหมด เก้า ครั้ง เราจะใช้วิธีการอะไรจะง่ายที่สุด อ่า ถูกต้องการคูณ เพราะฉะนั้นเราเขียนได้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่ง เขียนคูณระหว่างบรรทัดเลย เพื่อให้เรารู้ว่าเราสองบรรทัดนี้มาคูณกัน แล้วก็เขียนคำตอบตรงนี้ หรือ นักเรียนจะเขียนเป็น สามร้อยห้าสิบ หารเก้า แล้วก็เขียนคำตอบแบบนี้ก็ได้ แต่ครูฟ้าว่าแบบที่หนึ่งง่ายกว่า แล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ คูณไปเลย เก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ เก้า ห้า สี่สิบห้า ใส่ห้าทดสี่ เก้า หนึ่ง เก้า ก็สองสิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะ หน่วยจะเป็นอะไร เป็นวันหรือเป็นชิ้น อ่ะ ดูสิ จะได้หน้ากากผ้า สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ วันเหรอ ไม่ใช่ มันก็ต้องเป็นชิ้นสิ เออ เขาถามหน้ากากอะ ก็ได้ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น ที่นี่ยังไม่จบ มีอีกหนึ่งท่อน เขาบอกว่ามีการสั่งเพิ่มขึ้นอีก สี่พันห้า สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ชิ้น อ่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้งง แนะนำให้ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ หรือนักเรียนจะเขียนต่อกันเลยก็ได้แต่มันอาจจะงง ถ้าสมมุติว่าเอาคำตอบตัวนี้ไปบวกเพิ่มกับตัวนี้มันจะงงใช่ไหม เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้แยกอีกบรรทัดหนึ่ง แยกอีกบรรทัดหนึ่งเราก็สามารถเขียนเหมือนเดิมก็ได้นะคะ ว่า จะได้ หน้ากาก ผ้า สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น และทีนี้ต่อมาที่ขีดสีแดง มีการ สั่งเพิ่ม อีก สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ชิ้น สั่งเพิ่ม คำว่าเพิ่มก็ต้องเอามา บวกกันนั่นเองนะคะ บวกกันเลย เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว ทำ หน้ากากผ้า รวมกันได้นะคะ ก็คือล้อจากสิ่งที่เขา ถามตรงนี้เลยนะคะ อ่ะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย บวกกัน ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้าบวกห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง แปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้า บวกอีกหนึ่งเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่บวกสามเป็นเจ็ด บวกอีกหนึ่งเป็นแปดนะคะ แปดพัน ชิ้นนะคะ อ่า โอเคไหม เพราะฉะนั้น ตอบเราก็จะสามารถตอบได้ละตอบตอบ เวลาตอบเรามักจะเขียนเป็นเลขไทยใช่ไหมคะ ตอบก็คือล้อจากสิ่งที่เขาถามกลุ่มแม่บ้านจะต้องทำหน้ากากผ้ารวมกันได้ทั้งหมดกี่ชิ้น เราก็ตอบเต็มๆไปเลยเออรอบนี้ กลุ่ม แม่บ้าน จะต้อง ทำ หน้ากาก ผ้า รวมกัน ได้ ทั้งหมด แปดพัน ชิ้น เยี่ยม จบแล้วค่ะ เท่านี้แหละ แอบบอกไว้นิดนึง เขาคิดคะแนนแบบนี้ลูก ทำหน้ากากผ้าได้วันละอันเนี้ย ได้ไปละ ได้คะแนน อันนี้คือคะแนนจุดที่หนึ่ง ไม่บอกนะว่าได้กี่คะแนน บอกแค่ว่าเขาคิดคะแนนตรงนี้ จุดที่หนึ่ง สามร้อยห้าสิบบาทนี่ก็เป็นจุดที่สอง นะ คำว่าชิ้น นี่ก็เป็นจุดที่สามอืม ถ้าเขียนครบ ดูนะ ตรงไหนเป็นคะแนนบ้าง ตรงนี้ ก็เป็นคะแนน ตรงนี้ก็เป็นคะแนน เครื่องหมายนี้ก็เป็นคะแนน ตรงนี้ก็เป็นคะแนน โอ้ เป็นคะแนนทั้งนั้นเลย สรุปสุดท้าย ก็เป็นคะแนน คำตอบ ก็เป็นคะแนน ชิ้นก็เป็นคะแนน เห็นไหมคะ ทุกจุดเป็นคะแนนหมดเลย เพราะฉะนั้น นักเรียน จะต้องเขียนทุกจุดเลยนะคะ หายไปนิดนึงก็เสียดายคะแนนนะครูว่า เออ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็มาถึง อี พี สุดท้ายแล้วของการติวข้อสอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งเขาสอบกันไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ ก็คือปีล่าสุดเลย ก็ขออำนวยอวยพรให้นักเรียนมีความคิด มีสติในการทำข้อสอบแล้วก็ได้คะแนนเยอะๆนะคะ ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ